ยาฮูโยโย่ยิ้มดังยิ้มดังพื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุกส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุขมายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุขชวนกันยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มดัง ยิ้มดัง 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 ช่วงยิ้มดังฟังเพลง สวัสดีครับน้องเจี๊ยบครับเฮียชอมีน้ำกระเจี๊ยบมาฝากค่ะ
น้องเจี๊ยบคนสวยโอ้น้องเจี๊ยบคนดี น้องเจี๊ยบเธอเป็นเทพี ในใจของชายทุกทุกคน ใครๆก็มาหอมล้อม มารุมมาตอมน้องเจี๊ยบ มีของแพงๆมาฝากเจี๊ยบ เอาอกเอาใจน้องเจี๊ยบทุกคน ต่างทุ่มทุนกันเพื่อน้องเจี๊ยบหวังได้ใจเจี๊ยบมาโยน เราแค่ผู้ชายจนจน กลัวเจี๊ยบไม่สนคนอย่างเรา มีใจดวงเดียวมาฝากเจี๊ยบ เติมแต่งลงไปในน้ำสีแดง จากธรรมชาติราคาไม่แพงเพราะทำมาเองด้วยสองมือ คือน้ำกระเจี๊ยบแช่เย็น น้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจน้องเจี๊ยบเพราะรักน้องเจี๊ยบเลยไปซื้อกระเจี๊ยบมาทำน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อเอาไปฝากเจี๊ยบอยากให้น้องเจี๊ยบได้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบที่ทำมาฝากเจี๊ยบ ให้ชื่นใจน้องเจี๊ยบ
เจี๊ยบจ๋าเจี๊ยบ รู้ไหมจ๊ะเจี๊ยบในใจนั้นมีแต่เจี๊ยบจะเดินก็คิดถึงเจี๊ยบนั่งก็คิดถึงเจี๊ยบนอนยังฝันถึงเจี๊ยบกินต้องคิดถึงเจี๊ยบชอบดื่มน้ำกระเจี๊ยบและยังชอบทำน้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจน้องเจี๊ยบเพราะรักน้องเจี๊ยบเลยไปซื้อกระเจี๊ยบมาทำน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อเอาไปฝากเจี๊ยบอยากให้น้องเจี๊ยบได้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบที่ทำมาฝากเจี๊ยบ ให้ชื่นใจน้องเจี๊ยบเท่านี้ก็ชื่นหัวใจ
เจี๊ยบจ๋าเจี๊ยบ รู้ไหมจ๊ะเจี๊ยบในใจนั้นมีแต่เจี๊ยบจะเดินก็คิดถึงเจี๊ยบนั่งก็คิดถึงเจี๊ยบนอนยังฝันถึงเจี๊ยบกินต้องคิดถึงเจี๊ยบชอบดื่มน้ำกระเจี๊ยบและยังชอบทำน้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจน้องเจี๊ยบเพราะรักน้องเจี๊ยบเลยไปซื้อกระเจี๊ยบมาทำน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อเอาไปฝากเจี๊ยบอยากให้น้องเจี๊ยบได้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบที่ทำมาฝากเจี๊ยบ ให้ชื่นใจน้องเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจน้องเจี๊ยบเพราะรักน้องเจี๊ยบเลยไปซื้อกระเจี๊ยบมาทำน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อเอาไปฝากเจี๊ยบอยากให้น้องเจี๊ยบได้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบที่ทำมาฝากเจี๊ยบ ให้ชื่นใจน้องเจี๊ยบเท่านี้ก็ชื่นหัวใจ น้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจน้องเจี๊ยบเพราะรักน้องเจี๊ยบเลยไปซื้อกระเจี๊ยบมาทำน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อเอาไปฝากเจี๊ยบอยากให้น้องเจี๊ยบได้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบที่ทำมาฝากเจี๊ยบ ให้ชื่นใจน้องเจี๊ยบเท่านี้ก็ชื่นหัวใจ
ช่วง ยิ้มดังทอล์ก กลับเข้าสู่ช่วงของรายการยิ้มดังในช่วงที่สองกันนะครับคุณผู้ชมครับและสักครู่ที่ผ่านไปยิ้มดังฟังเพลงกับซิงเกิลใหม่ชอเชอริดักนะฮะนั่นคือเพลงสนุกสนุกอารมณ์น้ำกระเจี๊ยบนะฮะเพลงน้ำกระเจี๊ยบครับและแน่นอนวันนี้แขกรับเชิญในช่วงยิ้มดังทอล์คครับพี่ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีแฟนคลับเฮียด้วยครับ
ครับผมสัปดาห์ที่แล้วเราก็ร่วมส่งกำลังใจ
ครับ
ออกจากจุดสตาร์ท
ครับ
นะที่โคราชนะครับลานอนุสาวรีย์ยะโม
ครับผม
นะฮะตอนนี้ก็มาสู่สัปดาห์นี้ก็ หนึ่งสัปดาห์นะฮะในการวิ่งตั้งแต่วันจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันนี้วันเสาร์ ระหว่างทางมีอะไรที่เจอเจอกันบ้างนะครับเราก็จะนำคลิปของพี่ลูกเป็ดมานำเสนอไปด้วยนะ
ยิ้มดังสวัสดีครับ ตอนนี้ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ก็ได้เวลาออกเดินทางจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีมุ่งหน้าสู่โรงเรียนบ้านโนนแคน จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ จากกำหนดการเดิม หกโมงนะครับ <laughs> ทำภารกิจตัวเองไม่ไม่เสร็จสรรพนะครับ ก็ปาก็ไป แปดโมงหกนาทีนะครับ นะ ตัวดำปีแน่นอนนะครับ เพราะว่าแดดแรงมากนะครับ แต่ก็สู้ครับสู้ เพื่อน้องๆโรงเรียนบ้านโนนแคนนะครับ วิ่งจริงเหนื่อยจริงอะไรจริงนะครับ ขอบคุณยิ้มดังครับผม
เราก็มาคุยกันถึงโครงการชื่อ
วิ่งเพื่อน้องโรงเรียนบ้านโนนแคนครับผม
ครับผมพี่ลูกเป็ดนี่ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นศิลปินนะฮะในค่ายรถไฟดนตรีมาก่อนนะครับอัลบั้มชุดนั้นชื่ออัลบั้มอะไรฮะ
ร็อกเป็ดเป็ด
ร็อกเป็ดเป็ดร็อกกับกาบนะฮะก็ หลายปีมาแล้วนี่
ครับปีสี่สอง
สัก โอ้ยี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีซิงเกิลใหม่อยู่นะ
ก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆยามว่างจากทำกิจกรรมใช่ไหมฮะ
ครับก็ ก็เข้าไป
ดูได้ที่ช่อง YouTube อะไรฮะ
ติดตามผลงานได้ ช่อง YouTube ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยแหละ
อ๋อช่องลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ก็จะมีเรื่องรั่วๆมีเรื่องบันเทิง
ครับ ครับ
อะไรให้ได้ดูรวมไปถึงมิวสิกวิดีโอของพี่ลูกเป็ดเขาด้วยอันนี้ระหว่างวิ่งนี้ก็สามารถร่วมบริจาคได้เลยนี่ครับ
ครับ
อือฮึ
ธนาคารกรุงไทยอ่า
บัญชีของโรงเรียน บัญชีของโรงเรียนเลยนะฮะ
ครับผมครับ
ธนาคารกรุงไทย
สามหนึ่งเจ็ด
อ่าฮะ
ศูนย์เจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ชื่อบัญชีโรงเรียนบ้านโนนแคนวิ่งเพื่อน้องครับผม
ครับ
ขอให้พี่ลูกเป็ดเดินทางถึงโรงเรียนบ้านนวลแคนโดยสวัสดิภาพนะคะ
เย
เย้
ขอบคุณม้ากนี่ที่นี่เรียกอะไร
บ้านนางเกวียนค่ะ
บ้านด่านเกวียนเย่อยู่อยู่ในเขต จังหวัด
จังหวัดนเอ่อนครราชสีมา
อ๋อโอเคโอเค
อำเภอโชคชัยค่ะ
อ่าฮะแล้วแล้วสำเนียงโคราชเป็นยังไงในในลูกในลองลองนิดนึง อะไร
จะให้พูดว่าอะไร
ถ้าถ้านั่นแหละอวยอวยอวยพอหนูเป็นภาษาโคราช
ขอให้พี่ลูกเป็ด ขอให้ขอให้พี่ลูกเป็ดเดินทางถึงโรงเรียนโนนแคนโดยปลอดภัยค่ะ
เย่ขอบพระคุณครับขอบคุณสำหรับไก่ไก่ย่างและข้าวเหนียวนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายสู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
พักสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้พี่ลูกเป็ด ร้องเพลงให้ฟังกันสักเพลงสองเพลงสดๆกันด้วยนะฮะถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พี่ลูกเป็ดกำลังพักผ่อนกันด้วยนะฮะก็มาออกรายการเชิญชวนให้ได้ร่วมกันบริจาคเพื่อช่วยน้องๆที่โรงเรียนบ้าน
บ้านโนนแคน
ยิ้มยิ้มยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุก ส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุข มายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข ยิ้มดังให้มีความสุข โยโย่
Number หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้องคาเฟ่ คาเฟ่ไอห้องมีที่ลพบุรีบริการเครื่องดื่มเค้กเบเกอรี่คุกกี้ขนม ต่างแต่หลากหลายเมนูบรรยากาศชินชินเหมือนนั่งอยู่บ้านคุณแวะมาสดชื่นกันเองได้ทุกวัน ที่นัมเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้องคาเฟ่ เขาพระนามและโพบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เด็ดทุกเมนู เล้งแซบต้มแซบต้มเลือดหมู และเมนูเด็ดเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย หมูย่างกระทะอบน้ำผึ้งนมสดพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ตรงข้ามโลตัสโกเฟรสตำบลพันท้ายอำเภอเมืองสมุทรสาคร โทรจองความอร่อยได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สี่ สอง สี่
คิดถึงกลิ่นตัวของเธอ คิดถึงใบหน้าของเธอ
เจ็ดบทเพลงกับซีรีส์เพลงรัก
ถึงรอยยิ้มของเธอคิดถึงน้ำเสียงของเธอ
อบอุ่นและจริงใจ
นาทีตรงนี้ทุกพื้นที่ของหัวใจ ฉันเก็บเอาไว้เพื่อคอยดูแลเธอ
อัลบั้ม Come Back Again ชอว์ เชอรี่ดัก
อาจไม่ใช่คน
สำนักเพลงดงเพลง
ที่ดีพร้อมแต่ก็พร้อมจะดีเพื่อเธอ
ค่ะ เพลงฝังไว้ในใจนะคะ ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของน้องยาโนเองนะคะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามผลงานเพลงนี้ด้วยนะคะ
ทำได้แค่คิดถึงเธอ เก็บความรักที่เคยซาบซึ้ง ฝังไว้ในใจ ฝังไว้ในใจ
ยิ้มดังทอล์ก
กว่าจะเป็นเพลงเพลงนี้ เริ่มจากเสียงในหัวใจ เรียบเรียงท่วงทำนอง กลั่นกรองถ้อยคำบรรยาย กระดาษเปล่าจึงมีความหมาย บนร่องรอยแห่งกาลเวลา กว่าจะเป็นเราวันนี้ มีเรื่องราวมากมายล้ำค่า เธอคือสิ่งสวยงาม งดงามเกินพันนานา ดังของขวัญ จากฟากฟ้า ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน ที่สุดในใจคือคนคนนี้ ที่จะรักทุกๆคืนวันโลกแห่งความจริงยิ่งกว่าความฝัน เมื่อมีเธออยู่เคียงข้างกายที่สุดในใจ คือคนคนนี้ ที่จะรักไปจนวันตายคือเธอคนเดียวและคนสุดท้ ย ที่เป็นบ้านของหัวใจ จะอดออมและอดทน บนความรักความห่วงใย ดูแลเอื้ออารี สิ่งดีๆมอบให้เธอไป จากวันนี้เป็นอย่างไร ให้อภัยซึ่งกันและกัน ที่สุดในใจคือคนคนนี้ที่จะรักทุกๆคืนวันโลกแห่งความจริงยิ่งกว่าความฝัน เมื่อมีเธออยู่เคียงข้างกายที่สุดในใจ คือคนคนนี้ที่จะรักไปจนวันตายคือเธอคนเดียวและคนสุดท้าย ที่เป็นบ้านของหัวใจ ครอบครัวคือทุกสิ่ง หนทางที่ยิ่งใหญ่ ล้อมรวมสองหัวใจ ก้าวไปสู่รักนิรันดร์ ที่สุดในใจคือคนคนนี้ที่จะรักทุกๆคืนวันโลกแห่งความจริงยิ่งกว่าความฝัน เมื่อมีเธออยู่เคียงข้างกายที่สุดในใจคือคนคนนี้ที่จะรักไปจนวันตายคือเธอคนเดียวและคนสุดท้าย ที่เป็นบ้านของหัวใจ
ขอบคุณครับ
<laughs> ชื่อเพลงอะไรครับเนี่ย
บ้านของหัวใจครับผม
บ้านของหัวใจนะฮะเพลงของพี่ลูกเป็ดนี่จะออกเป็นแนวแบบไหนฮะ
ครับ ผมจะเป็นครอบครัวให้กำลังใจครับมุมมองทางบวกซะเยอะ
อ๋อเป็น อาอารมณ์สร้างสรรค์
ครับ
อ่า mindset บวกอะไรเงี้ยนะ
ทำนองนั้น
มองโลกในแง่ดี
ครับ
อ่า
ก็บางทีผมคือผมผมว่าเออเราเรามองโลกในแง่ดีไม่ว่าจะสิ่ง
ก็ อืม
ที่เข้ามามันจะ เป็นแบบไหนยังไงมันก็
อืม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 
เป็นความรู้สึกที่ได้เปรียบผมว่าเออเป็นความรู้สึกที่มันมันไปต่อได้ง่าย
ครับผม อ่า แล้วก็ติดต่อกับโรงเรียนยังไงฮะเพื่อน้องๆกับโรงเรียนบ้านโนนแคนเนี่ย
ท่านผอชื่อ ว่าที่ร้อยตรีหญิง
อืม
เสาวลักษณ์ดุดดาครับ
อ่าฮะ
ท่านท่านเป็นอ่าผอ.แล้วก็ดูแลเด็กๆอยู่ครับก็
ครับ
ผมก็ติดต่อไปตาม อินเทอร์เน็ตที่ทางโรงเรียนขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ดู
อื ม
ดูโรงเรียนที่ขาดแคลน
ที่เราสามารถที่จะ
ครับ
เกื้อกูลได้แบ่งปันได้ก็เลยไปคุยกับทางผอ
ใช่ ครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนก็ริเริ่มทำกิจกรรมนี้ว่าเอ้ยผมจะวิ่งระยะเวลาวิ่งนี่ก็ตั้งแต่
สิบสองถึงสามสิบ
สิบสองมาแล้วนะครับ สิบสอง วันแม่มาแล้วไปจนถึงสิ้นเดือน
ครับผม
นะฮะก็อาจจะมีบวกลบเพิ่ม
บวกลบบวกลบนิดหน่อยว่าขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ
เอ่อเผื่อ อ่าอะไรเงี้ยนะครับก็ วันที่ไปถึงเนี่ยมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ ที่วางไว้
ก็ คาดว่าจะร้องเพลงให้เด็กๆฟังสักเพลงสองเพลงเพลงความหมายดีๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้วก็มี ใครที่มาร่วมด้วยช่วยกับน้อง
อ๋อก็จะมีเพื่อนๆศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ครับเออนึกออกแล้วก็มีเพื่อนๆศิษย์เก่าที่เป็นทนายบ้างผู้พิพากษาบ้างนะครับพอรู้ข่าวว่าเออไปวิ่งให้โรงเรียนเก่าบ้านเขา
อ่าฮะ ครับ อื ม อ๋อมีมีเพื่อนเราด้วยเพื่อนลูกเป็ดด้วย
ครับเขาดีใจกันมาก ใช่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 อืมอืม
ที่เรียนที่นี่
ใช่
อ่าก็อาจจะประสานงานกันช่วยเหลือในอีกส่วนที่เขาพึงจะร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับถ้าอยากจะ
ใช่ใช่ ครับ
แบ่งปันนะฮะหรือว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมประสานงานกับพี่ลูกเป็ดและโรงเรียนทางไหนสะดวกฮะ
ครับก็ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด นะครับแล้วก็
อีกครั้งอีกครั้ง
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด อันนี้เบอร์พี่ลูกพี่ลูกเป็ดเองแล้วก็
ครับ อ่าฮะ ประสานงานได้
เฟซบุ๊กครับ Facebook ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่นะครับแล้วก็ทาง
อ่าฮะ
Facebook โรงเรียนก็ โรงเรียนบ้านโนนแคนสพป
ครับผม อ่าฮะ
อบห้า
ครับ
นะครับ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะว่า ความ มีน้ำใจของพี่ลูกเป็ดบวกกับความเมตตาของคุณผู้ชมนะฮะของเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลายนี่แหละนะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันก็ถือว่าเป็นการ รวมคนละเล็กคนละน้อยนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีใบ
ใบอนุโมทนาบัตรทางโรงเรียน
อนุโมทนา จะออกให้นะฮะสำหรับท่านที่
เตรียมให้เตรียมออกให้ครับผม
อยากจะได้รับด้วยนะครับเป็นการลดหย่อนภาษีด้วยแล้วก็เป็นที่ระลึกว่าเราได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ ครับ ครับ
ที่ โรงเรียนบ้านโนนแคนตำบลตบหู อำเภอ
เดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผม
ตักส้มไปกินแก้กระหายกลางทางค่ะ
ครับก็ผมกำลังวิ่งไปโรงเรียนบ้านโนนแคนครับก็ขอบพระคุณแทนเด็กๆโรงเรียนบ้านโนนแคนนะครับขอบพระคุณมากครับตรงนี้เรียกอะไรครับ
บ้านซับตะเคอค่ะ
บ้านซับตะ
บ้านซับตะเคอ
โอ้ครับ ขอบพระคุณคนบ้านซับตะเคราะห์ใจดีนะครับ ขอบพระคุณครับ
ฮะก็วิ่งระยะทางก็ร่วมๆสามร้อยกิโลเมตร
สามร้อยหกสิบห้า
นะฮะ สามร้อยหกสิบห้า
ครับผม
อ๋อสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยนะเนี่ย
ครับ
สามหกห้านี่ถ้าเป็นเฮียชอก็วิ่งวันละกิโลก็หนึ่งปีพอดี
สามหก อืมก็โอเคนะเพื่อสุขภาพ
<laughs> แต่ไม่ไหวนะฮะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ สู้ๆนะคะพี่
จากจากร้านอะไรครับ
ไก่ย่างเขาสวนกวางคุณลุงอุดมจ้า
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับไก่ย่างสำหรับน้ำนะครับผม
จ้า
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ลูกเป็ดมีเพลงนะฮะมาร้องเชิญชวนให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็ร่วมบริจาคกันนะฮะระหว่างนี้อีกเพลงฮะอีกเพลง
อืม <laughs> อีกสักเพลงเนาะ
อีกเพลงครับผม หวยหวยหวยลอตเตอรี่มาแล้วครับลอตเตอรี่ไหมครับ
ซื้อหวยมาทั้งชีวิตไม่เคยถูกเลยสักครั้ง
เฮ้เฮ้
สองตัวสามตัวก็ยังไม่เคยได้ตังค์สักหน แต่ก็ยังซื้ออยู่ ยังสู้ยังอดทน กับความหวังลมลมแรงแร
จุกรูจุกรู
ง อยากรวยอยากมีเงินล้านก็เลยต้องเฝ้าสอกหา เลขดังที่ไหนแววมา ก็ต้องซื้อมันรำไป ขอสักงวดตรงๆ แบบว่ารางวัลใหญ่ แล้วจะไม่ลืมพระคุณ แต่แล้ววันนี้ที่หน้าแผงหวย ฉันได้มาพบเธอ เธอก็มาซื้อหวย ฉันก็มาซื้อหวย ความสวยจึงเกิดกับเธอ
ลอตเตอรี่
ไม่ส่งไม่ซื้อแล้วหวยรักเธอดีกว่า ก็เธอมันเข้าตากว่าใครต่อใคร เลขที่เขาว่าเด็ดก็ยังเด็ดสู้เธอไม่ได้ ขอบอกอย่างไม่อายว่าเห็นแล้วน้ำลายไหล ไม่ส่งไม่ซื้อแล้วหวยรักเธอดีกว่า แล้วช่วยกันทำมาหากินให้สุขสบาย
โย โย
งวดละใบก็พอหากลงแดงทนไม่ไหวและอยากให้เธอรู้ไว้
โยโย โยโย
เธอคือรางวัลที่หนึ่งของฉั
ลอตเตอรี่
น
ไม่เอาแล้วลอตเตอรี่เอา lovely ดีกว่า
เลขเด็ดเลขเด็ดก็แทงโลดนั้นนะได้โปรดขอให้ถูกทีเถอะ
Lovely โยโย
ก็เราลงทุนมาเยอะยังไงยังไ
ไงมันก็เลิกไม่ได้
โยโย
หวยหลวงพ่อหลวงพี่ลูกเณรใหญ่ชีช่วยทีได้ไหม
โยโย
หากว่าถูกสามสิบล้านเมื่อใดแล้วเราจะไม่คองแวะอีกเล
โยโย
ยแต่แล้ววันนี้
โว
ที่หน้าแผงหวย ฉันได้มาพบเธอ
มาพบเธอมาพบเธอ
เธอก็มาซื้อหวยฉันก็มาซื้อหวยความสวยจึงเกิดกับเธอ
โอ้ ลอตลี่
ไม่ส่งไม่ซื้อแล้วหวยรักเธอดีกว่า ก็เธอมันเข้าตากว่าใครต่อใคร เลขที่เขาว่าเด็ดก็ยังเด็ดสู้เธอไม่ได้ขอบอกอย่างไม่อายว่าเห็นแล้วน้ำใหญ่ใหญ่
เย็บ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 
ไม่ส่งไม่ซื้อแล้วหวยรักเธอดีกว่า แล้วช่วยกันทำมาหากินให้สุขสบายงวดละใบก็พอหากลงแดงทนไม่ไหวและอยากให้เธอรู้ไว้
รู้ไว้นะจ๊ะ
เธอคือรางวัลที่หนึ่งของฉัน
เธอคือ My Lovely ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
เธอคือรางวัลที่หนึ่งของฉัน
Lovely เหมือนถูกลอตเตอรี่
ยาฮู
โอ้โหแม่
ขอบคุณครับ
ก็เป็นเพลงสนุกสนานนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ลูกเป็ดครับอยากจะฝากอะไรคุณผู้ชมส่งท้ายครับ
ครับก็ รบกวน ทุกท่านร่วมบุญ เพื่อน้องๆในโครงการวิ่งบอกเอ่อวิ่งเพื่อน้องโรงเรียนบ้านโนนแคนนะครับก็
ครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยครับขอคนละหนึ่งบาทนะครับเพื่อโครงการนี้เพื่อน้องๆมอบโอกาสทางการทางการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านโนนแคนครับ
ครับผม อ่าก็ ครับ ครับผมก็คนละเล็กคนละน้อยนะครับหนึ่งบาทหรือตามกำลังที่สามารถที่จะพึงร่วมด้วยช่วยกันได้และรายการยิ้มดัง ยิ้มดังทอล์กวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ลูกเป็ดนะครับขอมอบ สุขภาพที่ดีนะฮะ
เย้
โดย ดี บี เอ็ม พี นะครับมอบให้เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
ซีดีที่ระทึก
ว้าวน่ารักมาก
เฮียชอด้วยนะครับผมอันนี้ก็เพื่อสุขภาพที่ดี
ครับ
ดี บี เอ็ม พี
ครับผมขอบคุณครับ
นะฮะ คึกคักคึกคักแข็งแรงปึงปัง <laughs> วันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ลูกเป็ดนะครับ
อืมครับผมขอบคุณครับ ครับ
ฝากติดตามแล้วก็แบ่งปันน้ำใจร่วมด้วยช่วยกันกับโครงการนี้กับพี่ลูกเป็ดที่นี่เลยนะครับและรายการยิ้มดังโดยเฮียชอเชอริดักดำเนินยิ้มกลับมาเจอกับคุณผู้ชมใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มที่นี่บ้านบ้านทีวีครับผมและพี่ลูกเป็ดซูเปอร์ฮีโร่ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับขอบคุณพี่ลูกเป็ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย สวัสดีคร
สวัสดีคุณผู้ชมนะครั
บ
บ